เก้าครับ มาแน่นอนครับ
ห้าเจ็ดเก้าใช่ไหม
ถ้าไม่มาห้าเจ็ดเก้าก็สี่เจ็ดเก้าครับ
อืม
หนึ่งสองสาม
ตรงก็หวยอาจารย์จ่อยเลยนะตัวเดียวกันเลยด้วยอาจารย์จ่อยฟันเจ็ดเก้า
ไม่ใช่ เขาให้เมื่อคืนนี้ครับ
สองสาม
เมื่อคืนเมื่อวานหนูมาให้พ่อแล้วหนู หนูก็ขึ้นไปตอนเย็นครับ หนูไปอยู่ข้างบนให้น้องอยู่ข้างล่างสามคนครับ
ใช่เหรอ
นะ
เออ
ใบน้อยเอาซ่อนก็ไปหลายใบ
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูเขียนให้ครับ
หมูนี่นะ
น้องเพิ่งกลับไปครับ น้องกลับไปเมื่อเช้าเนี่ยสามคน
เล่นในวง
หนูมาตั้งแต่เช้าแล้วแม่ไปไหนก็ไม่รู้ครับ
ของใครอ่ะ
เลขกลางพ่อซื้อเลยนะ สามสองกับ
ของใคร อ่ะ
ห้าสามกับสองสามครับเลขกลางครับ
ของใครอ่ะ
ห้าสามก็สองสาม
ครับมันมีตัวกันด้วยครับ สวัสดีครับ แม่คนสวยแล้วก็พ่อแล้วก็พี่ครับ พ่อพ่อแม่แม่ครับ น้อยมาแล้วครับ น้อยจะมาบอกหวยครับ น้อยไปเห็นมาอย่างนี้นะครับ พ่อพ่อแม่แม่ครับและเอฟ
มืดมืด
ซี ทั้งหลายครับที่อยู่ไกลๆและอยู่ทางกรุงเทพและ อยู่ทางอุบลและก็อยู่ทางฝั่งลาวครับ และก็อยู่ที่ อยู่ที่สงขลาและเยอรมันครับ แม่ครับ หนูไปดูมาแล้วครับ ระวังนะครับ แม่ครับหวยลาววันนี้มันจะออกบึ้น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 ครับ
เก้าเก้า
ไม่ใช่
สามสาม
ไม่ใช่เก้าเก้าครับ มันจะบึ้นสองสอง
หกหก อ๋อบนสองสองอีกแล้ว
คร
อะไรสัองสองบ่อยแต่
บ ครับก็หนูไปเห็นมาอย่างนี้เดี๋ยวหนูจะขึ้นไปอีกทีครับ เอาหนูจะเขียนให้นะครับพ่อพ่อแม่แม่ครับเดี๋ยวพ่อแม่ซื้อกันไม่ทันนะครับ ซื้อกันเลยนะครับ
ค่าไม่ทันเลย
ครับ ถ้าผิดก็อย่ากวนหัวน้อยนะครับ
เขียนใหม่เลยใช่ไหมเนี่ย
ครับ น้อยเห็นอย่างนี้พ่อครับปีมาแล้วครับพ่อ พ่อ พ่อครับ
พ่อไปไหนอ่ะ
มาซื้อเลขฟัง
พ่อไปไหน
ห้าสามกับสองสามครับ
พ่อไปไหน
พ่อซื้อตัวละห้าบาทก็ได้พ่อซื้อไว้เลยครับ
พ่อไปไหนอ่ะพ่อไปไหน
โอ้น้อยน้อยเพิ่งมาครับสวัสดีครับพ่อครับ
รุ่นหนู
น้อยมาแล้วครับ น้อยไม่ต้องกินนมแล้วกินกล่องเดียวน้อยเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
ฮะน่าไปกินกินกล้องเดียว
เดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวไม่ทันครับ เดี๋ยวหนูเขียนให้โอ้
เอวาอย่าดื้อ
วันที่เท่าไหร่เนาะวันที่
สิบหก สิบหก
วันที่สิบหก เดือน
เจ็ด
เดือนจิต แล้วก็
หกแปด
น้อยครับ น้อยบุญครับ
โอ้ย
แล้วก็อีกหางนะครับ
อีกแล้วเอาไม่อีกแล้วหรอ
นี่ครับ ซื้อให้ดีนะครับซื้อให้ดีพ่อครับพ่อครับสวัสดีครับ
ไอ้ว่าเอาน้ำมันเครื่องไปให้
ให้ตัวไปซื้อแล้ว
ก็ล่างล่างตัวนี้ครับ
กำลังทำเบอร์
ล่างครับ ห้า สาม
ไม่ครับตับแตกไหมเนี่ย
โอ้
สองตับเตะคร
ยอีนางเอาตู้เย็นไปตรัง
บ สองก็กันตัวหนึ่งตรงไหนดีเนาะตรงนี้นะครับ
นั่นแหละ
บู โอ้ยเขียนมันห่างไปเนาะพ่อเนาะ
เอาไว้ตรงนี้ได้
ตรงนี้ได้ไหมครับ
ได้หรือว่าก็รู้อยู่
มันมันเป็นยังบนบนบน
ตรงนี้ก็ได้ครับกันครับ
โอ้ยกินรอบ
กัน กันตัวนี้ครับ
แค่ห้าแปด
กินเลย
กันตัวนี้ครับ
โอ้ย
หนูรัก
วงเลย
โอ้ให้หนูวงเลยหนูก็วงของตัวนะพ่อเนาะ
วงเลย วงเลย โค้งสุดท้ายแล้ว
ครับวงสองตัวได้ไหมครับ
ได้
เดี๋ยววงตัวเดียวก็หัวแตกเลยครับ
เนี่ยวงสองตัวเลย
ก็
รักสองตัว
ชอบตัวไหนวงเลย
ก็เขาทำไหมอย่างเงี้ยครับเอียนเนี้ยสามขีดครับแล้วอันนี้มีขีดเดียวครับ เขาทำแบบนี้ครับแต่ เอาเลยเนาะสาม ครับ นี่ครับวงสองหางเลยเนาะพ่อเนาะ
ถ้ามาตัวนี้จริงเนาะแต่จะซื้อนมให้เลย
ครับ
นี่นี่ครับ
ห้าสาม
ก็ ก็พ่อพ่อแม่แม่ก็ซื้อเยอะๆหน่อยก็ได้ นี่ครับ
เงินตัวนี้ด้วย
ครับ ซื้อตัวนี้ด้วยครับตัวกันห้าแปดครับเดี๋ยวหนูบอกกับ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 พ่อพ่อแม่แม่ก่อน
แล้วตัวนั้นวงตัวไหนอ่ะเลขบนอ่ะ
ตัวเนี้ย โอ้ให้หนูวนอีกละครับ
ตัวบน
วงเลย
สี่เจ็ดเก้า
ครับ อุ้ย แม่คนช่วยนี่รู้หมดเลย นี่ครับหนู
ของอาจารย์จ่อยห้าเจ็ดเก้า
ผิด ผิดหรือถูกหนูไม่รู้
อาจารย์จ่อยมั่นใจมากเลยมัน
หนูวงตัวนี้
ต้องรู้เลยต้องรู้
นี่ครับ ตัวนี้ก็ ก็ซื้อไว้ติดสักนิดหน่อยเนาะพ่อเนาะสี่ศูนย์เจ็ดศูนย์นะครับ
เนี่ย
ตัวนี้เขียนตัวกันไม่ต้องเขียนก็ได้นะพ่อเนาะ นี่ครับของน้อยวันที่สิบหกเดือนเจ็ดหกแปดครับสี่เจ็ดเก้าครับหรือจะเอา ห้าเจ็ดเก้าก็ได้ แต่น้อยชอบสองตัวเจ็ดเก้าครับ
อืม
แล้วเลขล่าง
เจ็ดเก้าดังห่างนะ
เจ็ด เจ็ดสี่ศูนย์ครับพ่อแม่ถ้าจะซื้อก็ซื้อสี่ศูนย์เจ็ดศูนย์แค่นั้นนะค บสองตัวล่างน้อยให้ห้าสามสองสามกันแปดห้าแปดครับแต่น้อยวงให้ห้าสามตัวเดียวครับ
ห้าแปดดังมากเลขอิดรับอิสราเอล
ห้าสามครับ
ตรงกันก็เลข
ไม่ใช่เขา
ปู่รับเขมร
เขาเขียนไว้ข้างบนเขาวงไว้ครับมันมีอยู่เขาวางไว้สามหางมีห้าสามสองสามแล้วก็เขาเขียนไว้ ห้าแปดครับแล้วเขาวงสามห้าสามครับ
นะ
ข้างบนก็วงตัวนี้ครับ
พอบงตัวนั้น
ครับ
เขาโปรเชตเลยไหม
ครับเขาเขาวงอย่างนี้
เล่น ห้าร้อยคูณห้าร้อยเลยแหละ
เขาวงอย่าง
โอ้มันจะพอ
สี่เจ็ดเก้า
นี้อะคร
อะไรใช่ไหมั
บ
เนี่ย
อืม ตัวละพันเลย
เขาวงตัวเนี้ยพ่อครับแม่
เนี่ย
ครับ
ครับน้อยเห็นอย่างนี้นะ
ได้ใช่ไหม
เชี่ยใช่ไหมั
คร บพ่อพ่อแม่แม่ครับน้อยไม่ได้มาหลอกครับน้อยไปเมื่อวานนี้
อืม ผมก็จะเอาสามห้า
เมื่อวานนี้ก็ลงมา
ด่าแล้วผมได้ซื้อตาม
เมื่อคืนนี้น้อยไปอยู่กันอยู่โน่นอย่างลำบากเลยครับ
ไปเจ๊เจนี่ก็ได้
ถ้าผิดหรือถูกอย่าฟันหัวน้อยนะครับน้อยก็ไปดูมาให้จนสุดความสามารถแล้ว
กันบนไว้จะก็สามร้อยก่อน เนาะ
แล้
นั่ง
ครับ
วจะมาตอนไหนอีกเนี่ย
ไม่มาแล้ว
ไหนว่าจะมาหวยลาวไง
หวยลาว
หวยเราเดี๋ยวมาเที่ยงเที่ยงครับ
ว่าบนว่าว่าว่ามาเบิ้ลหวยหลัก
หวยเรามันจะเบิ้ลนะครับมันจะเบิ้ลตัวสูงและตัวต่ำยังไม่รู้มันเขียนไว้มีเก้าเก้ากับสองสองครับ
อืม น่ะเห็นไหมเก้าเก้าแน่ๆเลย
หนูไม่รู้เดี๋ยวหนูหนูมาลงมาบอกพ่อกับแม่แล้วหนูจะขึ้นไปกับแม่สุดครับ
เขียนให้กูดู
อะไร
โอ้โหอะไรวะ
จะไปดูครับ
ตัวนี้แก
พ่อครับเอกคร
ห้าสามั
บซื้อสักห้าบาทคูณห้าบาทก็ได้
สามห้า ก็จะซื้อนิดเดียว
ไม่ต้องซื้อเยอะละครับเดี๋ยวเผื่อเขา
ลดห้าสิบบาท
เขาจะเปลี่ยนแล้วไม่เปลี่ยนหนูก็ไม่รู้นะพ่อเนาะ
ไม่ซื้อหลายตัวหรอก
นะโค้งสุดท้ายแล้วเปลี่ยนเปลี่ยนอะไรก็ไม่ทันแล้ว
ครับ พ่อพ่อไหมครับหนูก็ให้อย่างเงี้ยครับหนูเห็นมาอย่างนี้หนูก็ให้อย่างเงี้ยนะครับ
สามห้าวะ ห้าสามมาทาง แล้วอะไรก็ดักกินนะ
หนูก็ไปเอาให้
สอง
พ่อ
สี่
สาม
พ่อแม่แม่และก็
สองสาม
อืม
เอฟ ซี ของหนูทุกๆคนและที่อยู่ทางไกลทางใกล้ครับ
แล้วก็ห้าแปด
ถ้าผิดก็อย่าว่า
อันนี้
ห้า
น้อยนะ
วัดเลย
แปดใจครึ่งนะ
ครับ งวดที่แล้วน้อยก็ให้ผิดครับ
เออเอาสองโต๊ะครึ่งก่อนสักทีมัน
อืม
ไหลมามันก็ให้แล้ว
มันไปออกหกสี่บนครับ
ครึ่งก็เอาสักตัวละสิบบาทก็พอเลย
แล้วก็น้อยให้ห้าหกมันก็มาออกหวย
ไอ้ถึงยี่สิบบาท
ยี่สิบบาททั้งหมดเลยนะ
ลาวห้าหกครับ
ฮะอันนี้
เนี่ย
อืมเอาห้าแปดห้า
หนูซื้อ พ่อพ่อแม่แม่ก็ไม่ชอบก็ซื้อสี่เจ็ดหรือเก้าหรือเจ็ดเก้าก็ได้ตัดเอาครับแต่เขาวง
อันนั้นเอา ไอ้ ยี่สิบบาททำไมไอ้สามสองอ่ะ สองสามอ่ะ
เขาวงตัวล่าง ล่างเขาวงห้าสามตัวเดียวจึ้งกึ้งเลยนะครับ
อืม
กลับด้วยคร
อันนี้ยี่สิบับาทไอ้สองสามนี่
บ หนูให้แค่นี้นะครับ
อันนั้นห้าสิบ
ห้าสามสองสามแล้วก็ห้าแปดตัวกันครับเดี๋ยวน้อยจะขึ้นไปดูหวยเราให้อีกครับ
อันนั้นนะ
น้อยลงมาบอกพ่อพ่อแม่แม่ก่อนครับน้อยจะขึ้นไปอีกนะครับ
สามร้อย
นี่ครับตัวนี้ครับ หนูจะขึ้นไปอีกครับเดี๋ยวหนูไปหาหลวงตาก่อนนะพ่อนะแม่เนาะ
ครับ
น้อยเหนื่อยเหนื่อยครับ ถ้าถ้าน้อยเอาไม่อยู่อย่าฟันหัวน้อยนะครับน้อยจะไปแล้วครับสวัสดีครับ
เอาไม่อยู่อะไร
โอ้ย